โรงเรียน watmaidongsak ได้จัดทำนวัตกรรม Coding is Fun โค้ดดิ้งแสนสนุกปลุกจินตนาการ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ คิดเชิงนวัตกรรม ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างมีสติ สมเหตุผล มีทักษะการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง โดยการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีขั้นตอนในการปฏิบัติดังนี้ ขั้นที่ 1 Coding School โรงเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนโค้ดดิ้งครบวงจร ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถด้านโค้ดดิ้ง มีการพัฒนาตนเองด้านโค้ดดิ้ง ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณ และโค้ดดิ้งผู้บริหารสถานศึกษา ของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมอบรมหลักสูตรสเต็มร่วมกับโค้ดดิ้งของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล มีประสบการณ์ในการเป็นวิทยากร วิทยากรพี่เลี้ยงโครงการยกระดับโค้ดดิ้งสู่การประยุกต์ใช้ในท้องถิ่น ของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นกรรมการหรือคณะทำงานด้านโค้ดดิ้ง วิทยากรพี่เลี้ยง หลักสูตรพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิชาวิทยาการคำนวณ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งนี้โรงเรียนมีการจัดทำแผนกลยุทธ์ หลักสูตรสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โครงการที่ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบโค้ดดิ้ง มีห้องเรียน Coding Room ที่มีสื่อ อุปกรณ์ เทคโนโลยี พร้อมใช้งาน สร้างศูนย์โค้ดดิ้งประจำโรงเรียน ในการอบรม พัฒนานักเรียนและบุคลากรภายนอก ขั้นที่ 2 Coding Team ผู้สนับสนุนจัดกิจกรรมโค้ดดิ้งเชิงรุก มีการพัฒนาความรู้ครูแกนนำ สร้างทีมงานโค้ดดิ้ง ส่งเสริมการเข้าอบรม พัฒนาขยายผลและเผยแพร่ผลงาน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสามารถเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านโค้ดดิ้ง สามารถสร้างและใช้สื่อเทคโนโลยี มีนวัตกรรมรูปแบบการสอนด้านโค้ดดิ้งที่มีผลงานดีเด่น Best Practice ขั้นที่ 3 Student as Creator นักคิดสร้างสรรค์ โรงเรียนมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนโคดดิ้งระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 เรียนรู้และปรับตัวจากกิจวัตรประจำวันอย่างเป็นขั้นตอนแบบ Unplugged Coding ช่วงชั้นที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ฝึกพัฒนาทักษะและการแก้ปัญหาในบริบทท้องถิ่นแบบ Unplugged Coding และช่วงชั้นที่ 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ฝึกทักษะออกแบบและพัฒนา แก้ไขปัญหาแบบ Plug Coding ขั้นที่ 4 Coding Network เครือข่ายความร่วมมือ โรงเรียน watmaidongsak มีเครือข่ายระดับโรงเรียน กลุ่มดงสักไทรโยคลิ่นถิ่น เครือข่ายระดับเขตพื้นที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 และเครือข่ายหน่วยงานเอกชน และสถาบันการศึกษา ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานอื่น ด้านสื่อ อุปกรณ์ เทคนิค วิธีการ องค์ความรู้ และงบประมาณ จากดีป้า สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล AIA จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคต Coding Output ผลผลิต ด้านนักเรียนได้เรียนรู้และปรับตัวอย่างเป็นขั้นตอน ผ่านการเรียนรู้จากกิจวัตรประจำวัน มีพัฒนาด้านทักษะ กระบวนการคิด และการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ตลอดจนสามารถออกแบบพัฒนาและแก้ไขปัญหาได้ ด้านครู มีความรู้สร้างและใช้สื่อเทคโนโลยี มีโมเดลนวัตกรรมด้านโคดดิ้ง ด้านโรงเรียน มีห้องเรียนโคดดิ้งทุกช่วงชั้น มีศูนย์การเรียนรู้โคดดิ้ง Coding Outcome ผลลัพธ์ ด้านนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาญจนบุรีเขต 3 ด้านครู นางสาวสุดกมลกาญจนรัตนพันธ์ ได้รับรางวัล ครูดีเด่น Coding Achievement Award ประเภท Unplugged ระดับประถมศึกษา ของกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลครูผู้สร้างสรรค์ผลงานอันเป็นแรงบันดาลใจของดีป้า และรางวัลเหรียญทอง ด้านนวัตกรรมการจัดการศึกษา ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี ด้านโรงเรียน ได้รับรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ด้านสิ่งประดิษฐ์ ระดับภาคของคุรุสภา Coding Gossip บอกเล่าข่าวสาร เผยแพร่ผ่านเพจเฟซบุ๊กโรงเรียน watmaidongsak คณะศึกษาดูงานจากหน่วยงานการศึกษาอื่น นิทรรศการเผยแพร่ผลงานด้านโค้ดดิ้ง เปิดบ้านนวัตกรรมการ 65 และนิทรรศการ Coding Achievement Award ระดับภาคกลาง ภาคตะวันออก